ครับสวัสดีครับวันนี้ต้องมารีวิวรถของพ่อบุญมีซะหน่อยแม่ผมไปอยู่กกอกนาน6 เดือนตอนแรกไม่ใช่คันนี้นะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอยู่ดีๆกลับมาพ่อไปถอยรถคันใหม่มาเป็นยี่ห้ออะไรและจัดมาเท่าไหร่เดี๋ยวพาไปดูกันครับไป go <laughs> กลับมาแม่บ่น <laughs> แม่บ่นใหญ่เลยไปบอกไปเอายี่ห้ออะไรมา รถคันนี้
หวยออกแต่ทะเบียนเลขนะ
เลขสวยมาก ออกเลขนี้บ่อย แล้วก็เป็นเลขมงคลที่ผมเห็นบอกเฮ้ยพ่อเลขสวยว่ะ เลขนี้มันไม่ได้มาง่ายๆพ่อไม่ได้เลือกนะเขาแรนดอมมาแล้วพ่อได้เลขนี้เลยซึ่งผมก็ชอบเลขนี้นะคิดว่ารถคันนี้ก็จะมาช่วยบุญมีทำมาหากินนี่แหละนะ
ทุกคนแอดน้อยเปิดช่องใหม่แล้วนะ ไปกดติดตามกันด้วยนะคะ ช่องใหม่นะ ช่องใหม่ไม่ใช่ช่องเดิมนะ ช่องใหม่ช่องแอดน้อยไปกดติดตามด้วยนะจ้า จุ๊บจุ๊บ
โอ้โหนะฮะตอนนี้อยู่กับพ่อบุญมีคนเดิมนะครับ เป็นลูกครึ่งฝรั่งนะพ่อดูตรงผมแอดเจตัดให้แน่นอนจริงๆวะ <laughs> ก็แล้วแต่ตัดผมทรงใหม่มีใครทักบ้างยัง ฮะ
ไม่ได้ไปไหน
มีใครทักไหม
ยังไม่ได้ไปไหน
ยังเลยเหรอ โอ้โหจะให้ไปเดินแบบเถอะมั้งเนี่ย นี่ถ้าพ่อเดินออกไปนอกพ่อบอกยังไม่ได้ไปไหนหลังจากที่ตัดผมใหม่แต่ถ้าพ่อออกไปจะต้องมีคนมาเชิญพ่อผมไปเดินแบบแน่นอนครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวต้องมาดูกันหน่อยโอ้โหจัดหนัก ตอนนี้พ่อแกะเอามาซ่อมอะไรนี่
เป่ากอง
เป่ากองทำความสะอาดกองตรงนี้
เป่ากองอากาศ
อันนี้เขาเรียกนิสสันฝาแดงเหรอพ่อ เครื่อง 2005 ไหม
2,500
เครื่อง 2005
ก็นะ
อ๋อนี่ไง นี่เนาะ 2005 นี่นะ ฝาแดงนี่บุญมีอยากได้นานเลยรุ่นนี้เนาะ นะ เป็นรถตัวโปรดที่พ่อบุญมีอยากได้มานานแล้ว เรื่องของเรื่องมันอย่างนี้ ก่อนที่ผมไป พ่อผมขี่รถยี่ห้อทาทา ปี 2012 ซึ่งเป็นรถใหม่มากนะครับ แต่การขับทาทานั้นมันมีปัญหาอย่างนี้รถข้างในเนี่ยแอร์ฉ่ำนะรถทาทาคันนั้นนะแอร์ฉ่ำและปีใหม่ข้างในใหม่กิ๊บเลยนะรถแค่ประมาณ10 ปีนะรถเขาประมาณ10 ปี แต่เรื่องของเรื่องคือว่าเวลาพ่อผมเติมแอร์ครั้งหนึ่งอ่ะไม่ใช่เติมแก๊สครั้งหนึ่งต้องขี่ไปเติมในเมืองครับ แล้วก็ขับกลับมาที่นี่ฮะไปเติมเต็มถังอ่ะมัน500 บาท แล้วต้องขี่ไปประมาณไปกลับอีกประมาณ80 โลครับว่าอาทิตย์ละ1 ครั้งที่พ่อจะไปเติมแก๊สนะก็เป็นห่วงพ่อว่าจะต้องขี่ไปเติมแก๊สทุกอาทิตย์เลยนะเพราะว่าแก๊สมันจะหมด แล้วทีนี้ ก็ต้องถามว่าเหตุใดพ่อเอารถใหม่นะฮะรู้สึกว่าตัวนั้นตอนซื้อมากันอ่ะซื้อมา 80,000 ซื้อมา 80,000 นะไอ้คันนั้นอ่ะทาทาแต่สภาพใหม่มากราคามันตกไง รถใหม่ไม่ถึง10 ปีรถกระบะตอนเดียวเหมือนกันแต่สภาพใหม่กิ๊บ ข้างในนี่นะพวกแอร์เฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้จะใหม่กว่านี้นี่คนละเรื่องนะครับ แต่เรื่องปัญหามันมีไงเพราะว่าหลังๆเครื่องพ่อเป็นไงบ้างทาทาพ่อ
ก็ใช้ไม่ได้
เขาเรียกว่ามันเริ่มเกเรใช่ไหมมันร้อนใช่ไหมร้อน
ไม่เริ่มเกเรแล้วมันคายน้ำแล้วมันร้อน
แล้วทีนี้ไอ้แก๊สเกิร์ตประหยัดอยู่แล้วเนาะอาทิตย์นึงแทบไม่ได้เติม
แก๊สมันโลละบาทแหละเราวิ่งมากมันก็ต้องหมดมาก ตีว่าโลละบาทแหละทีนี้โลบาทกว่านะ
คือเกเรจนแม้กระทั่งวันขายไม่อยากไป
ไม่อยากไปก็ไม่รู้จะทำไงมันจะเผาเรา
<laughs> รถคันนั้นตั้งแต่วันขายรถไม่อยากไปจากบุญมีครับไม่อยากไปจากพ่อ
เราซื้อเราก็ไม่ดูด้วยกระจกแตกเราก็ไม่ดูไม่ได้สังเกต
โอ้โห ไอ้วันนั้นที่พาไปดูทาทานะ 80,000 บุญมีลองขับนะครับใส่เกียร์เดินหน้าถอยหลังเอาคันนี้เอาคันนี้ <laughs> กลับมาแม่บ่น <laughs> แม่บ่นใหญ่เลยไปบอกไปเอายี่ห้ออะไรมานะ
ราคามันตกแล้ว2-3 หมื่นนักหนา
รถมันใหม่แต่ว่าราคามันตกอะไรก็หายากโอ้โหมีครั้งหนึ่งพ่อไปขับแล้วเบรกแตก เบรกแตกเบรกไม่ได้ร้องเสียงหลงกันเลย ผมต้องไปสั่งเปลี่ยนเบรกใหม่ปาไปเกือบ 2,000 กว่าไหมพ่อเนาะ เกือบ 3,000 น่ะ ไปใส่เบรกใหม่อ่ะนะฮะ ใส่ระบบเบรกใหม่คือปั๊มแตกโอ้โหอันนี้เอาชีวิตกลับไปรอดสองคน ผัวเมียเขาขับรถมาจากพิโลกตอนนั้น เดี๋ยวยาวตัวนี้พ่อจัดมาเท่าไหร่ นี่ตัวนี้เลยจัดมาเท่าไหร่รุ่นนี้
มันเขาบอกขายใน เฟซ แล้วมันมีหลังคาสูงรถมันลากควายขายอ่ะ
เนี่ยคันนี้เป็นรถลากควายขาย
อ๋อแล้ว65,000เขาบอกว่าถ้าไม่มีเงินรถเขามันพร้อมหมด เขาตรวจสภาพรถดูเขานั่นแล้วก็บอกว่าถ้าไม่มีเงิน65,000ไม่ต้องมาแล้วไม่ต้องต่อ
โอ้โหเขาบอกว่าถ้ามีไม่ถึง 65,000 อย่าไปหาเขา
ไม่ต้องไปสวรรคโลกนะสุโขทัยนะสุโขทัยนะ อยู่ใกล้ๆ
โอ้คือง่ายๆเขาเล่นตัวด้วยนะคนขายอ่ะบอกถ้าไม่มี
เรา
65,000 ไม่ต้องมา
ไม่ต้องไปเพราะว่ารถเขาภาษีไม่ผุ รถเขาพร้อมใช้งานได้เลยอ่ะเขาจริงอย่างเขาพูด แล้วทีนี้ไปเอาราคาลงไงเขาหักออก 3,000 บาท
อ๋อเนี่ยเขาจะมีโครงเหล็กหลังคาใช่ไหม
โครงขึ้นไปเนี่ยโครงมันเขาลากผักอ่ะ
สูงๆเลยนะ
ที่มีราคาไม่หน่อยนึงเนี่ย เราไม่เอา เราจะที่แหนบเนิบเขานั่นหมดแล้ว เขาลองเขานั่นลองมันทุกไว้หมดแล้ว
เนี่ยลองหมดแล้วนะ
แล้วยางเขาเปลี่ยนใหม่นะ ยาง4 เส้นเลยอ่ะ
ยาง 80% แล้วดอกก็ไม่ค่อย
บอยางใหม่เลยแล้วตอนเรามายังเป็นขนอยู่เลย
เหรอ โอ้โห
ทีนี้ก็ใหม่เนี่ยใหม่ยังไม่มีควายขึ้นเลยเนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่
เนี่ยนะ ยังไม่มีควายขึ้น
เขาทำไว้เพื่อจะปล่อยรถยังไง
เขาตกแต่งไว้พร้อมติดฮีโร่แล้วเนี่ย
อ๋อเขาตกแต่งไว้
ติดฮีโร่เคลลี่บอย
เขาตกแต่งไว้เขาล้างเยี่ยมเครื่องนี่ไม่หมอมแบบนี้เนี่ย เยี่ยมไม่เหลิมไปเปิดดูไปนั่นดู เขาแบบว่าเขาจะปล่อยยังไงเขาซื้อใหม่เขาซื้อวีโก้ตอนเดียว
อ่าฮะ อ๋อก็รอวีโก้ตอนเดียวใหม่กว่านี้ แต่รุ่นนี้นะ เป็นรุ่นที่พ่อเขาอยากได้มานานละคือนิสสัน ฝาแดง เขาอยากได้รุ่นนี้มานานแต่เมื่อก่อนคืออย่างว่าแหละ ดันไปเอาทาทาซะก่อนนะแกก็อยากได้รถที่ใช้น้ำมันไง นะ
มันไม่ใช่รถราคาเนี่ยมันหาซื้อยาก
ใช่ไหม มันหาซื้อยากรุ่นนี้เนาะนิสสันตัวเนี้ย
มันไม่ใช่รถหาซื้อยากมันหาซื้อในราคาเงินเนี่ย
60,000เนี่ย
มันหาซื้อยากภาพที่จะเราจะเอามาซ่อมเอาเองเลย60,000อ่ะ ใช่ไหมอ่ะ
ใช่
ซื้อมาแล้วจะทำงานใช้งานได้เลยอย่างเงี้ยไม่มี
ยิ่งวันนั้นหนักไป ที่ <laughs> ไปเจอ40,000
มันแต่ถ้าราคา90,000ถึงแสน
<laughs>
120,000นะ
กิฟเลย
ไม่ต้องไปติ
ของมันดีเนาะ
พูดง่าย เพราะว่าเงินมันมากกว่านี้ไง แต่ในราคานี้หาซื้อยากรถอ่ะ ซื้อรถใช้งานนะ
คือ ใช่พ่อผมน่ะชอบเล่นของราคาไม่แพงอยู่แถว40,000 50,000 60,000 ถึง 80,000 นะฮะก็เลยอยากได้รถประมาณนี้เอามาใช้งาน
รถใช้งานเราไม่ได้จำเป็นเอาเงิน
เพราะว่าใช้งานลากไม้ลากทุกอย่างเลยเนี่ยนี่
มันมีมันดีกว่าของที่เต็มด้วยเหรอ ของที่เต็มพวงอะไรธรรมดาตัวเนาะ
ตัวแดง ใช่ไหมอันนี้พวงมาลัย power เครื่องพ่อคิดว่าดีไหมหลวมไหม
เครื่องมันยังดีอยู่ใช้ได้อยู่
เครื่อง กิฟเครื่องยังกิฟอยู่นะ
พอได้
แต่แอร์ตรงนี้ก็มี
มีหมดละ
แต่มันมีปัญหาเรื่องกลิ่นหนูตาย
หนูตายก็เริ่มเบาแล้ว
ใช่ไหม ตอนนี้มีปัญหาเรื่องกลิ่นหนูตายพ่อเลยไปซื้อไอ้สเปรย์ดับกลิ่นไปใส่
หนูน้อย
ผมบอกให้ไปล้างก็ไม่ไปแค่1,000 กว่าบาทพ่อผมออกตังค์ให้เองเนี่ย
ไม่เอาเสียเงินเราไม่ค่อยได้ปิดปานไหนหรอก
ฮะ
เราไม่ค่อยจะได้เปิดแอร์หรอก ขนาดนี้คันนั้นยังไม่ค่อยได้เปิดเพราะไม่ได้เติมบางทีอะ นานถึงจะเปิด
เสียงกิ๊บ
แอร์ธรรมชาติเย็นดีกว่า
พ่อลองไปสตาร์ทดิครั้งเดียวติดเลยไหมเนี่ย กิ๊บไหม
เครื่องมันก็ติดเลย
จุดเชื้อหัวเผาดีป่ะดูดิ ลองดิ
ไม่มีปัญหา
นี่ รถเขาไม่มีปัญหานะครับ
รถวิ่งเป็นร้อยกว่า
ตัวนี้เป็นตัวหนีบกระจกเพราะว่ากันกระจกลื่น เนี่ยกระจกมันไม่อยู่
ไม่ใช่กระจกมันเมื่อก่อนเขาจะระบีทา
เพราะจานระบีทามันเลยลื่นใช่ไหม
แล้วพ่อแกออกนะยังไม่ได้ไปหาซื้อมาเปลี่ยน เนี่ยแกเนี่ย
นะ
แกล่องมันขนาดไหนเห็นไหมนะมันมีที่ไหนนะ
อันนี้เดี๋ยวไปติดฟิล์มใหม่ไม่กี่บาทหรอก
บอ หาแกออกกูเนี่ย
พ่อไม่ติดร้อนแล้ว
ไม่ร้อนช่างมันเด้อ
โอ้โหนี่ไปแกไปนั่งลอกฟิล์มออกหมดเลยนี่
นี่ฟิล์มออกแล้วเนี่ยไม่เอาไม่ติด
ใส่ติ้งเลย นะสตาร์ทชมดิ
รู้หรือเปล่าติดฟิล์มมาเวลาถอยหลังอะสีน้ำมืดหน่อยนะ เริ่มไปหมด
ใช่
มันมีปัญหา
นั่น โอ้โหครั้งเดียวติดเลยว่ะ
โอ้ยเครื่องมันใช้มาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว
เราดูเนี่ยดูเก
รอมันนี่ก็ตั้งหลายเดือนแล้วเนี่ย ไม่ได้หยุดเลยหยุดเพิ่งป่วยเนี่ย
รถขี่มาแล้วประมาณแสนโลป่ะวะ300,000 โลว่ะ
มันใช้ได้หมดอะปั่นมัน
300,000 โลนะปั่นใช้ได้นะ
น้ำมันอะไรระบบนั้นนี่บอก
รถขับมาแล้วประมาณ300,000 กว่าโล เสียงเครื่องโอเคอยู่ เครื่องก็โอเคนะเสียงเพราะอยู่นะ
เครื่องมันก็อย่างเงี้ยเครื่องมันมีโซ่เราลิ้น ของไอ้ไม้ก็เปลี่ยนมา 3,000 กว่าบาทเราลิ้นตัวหน้า
เฮ้ยแต่เสียงก็เงียบดีนะพ่อนะ
ของก็เงียบ
เสียงใช้ได้เสียงเพราะอยู่
แต่การจริงมันไม่เงียบปันสายพานหรอกสายพานมันจะเงียบกว่านี้อันนี้เป็นเฟือง
แล้วเขาก็ล้างเครื่องมาใหม่เนาะเลยดูสะอาดเนาะน้ำมันไม่เยิ้ม
ผมมาอยู่นี่ทำไม3 เดือนกว่าแล้ว
เนาะตอนแรกใหม่กว่านี้
เขาได้ใช้งานอยู่เนี่ย บอกเขาล้างเขานั่นยัง
เสียงเพราะเลย กิ๊บเสียงกิ๊บเลย เสียงเพราะเสียงกิ๊บรถยังสภาพดีเครื่องนะ แต่ตรงนี้ก็อย่างว่าไปกับการใช้งานไป
เนี่ยจะไปหาซื้อของเก่าไงไปให้เขาเปลี่ยนเนี่ยมัน700ข้างนึงอ่ะ
มือหมุน
เราไม่ให้เขาเปลี่ยน เราจะไปหาซื้อมาใส่เอาร่องมันเนี่ยแหละมันอาจจะระบีใส่อ่ะมันหมุน ไม่ขึ้นไม่ลง ยาก
อันนี้กลัวมันสั่นดังพ่อเลยเอานี้ยัด
หัวมันสั่นอายัดไว้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวยัดไว้
ใช้งานไปก่อน
สรุปแล้วขี่ไม่ค่อยจะปิดแล้วกระจกอ่ะ
ไม่ค่อยจะปิดแต่ว่า
แต่มันหมุนติดได้ใช่ไหม
เวลานั้นมาหมุนล็อกได้หมดแล้ว
มาแค่ว่าตอนนี้ต้องการให้ลมโกก เพราะแอร์แก เพราะว่าแอร์แกตอนนี้ ที่จริงแอร์พ่อเย็นใช่ไหม สู้คันทาทาได้ป่ะ ความเย็นอะ
เย็น
นะ คือแอร์แกเย็นแต่ตอนนี้ถ้าเปิดมามันจะเหม็นกลิ่นหนูเน่า โอ้โหปวดใจจริงๆนะ เอาละรถคันนี้ก็เขาเรียกว่ามาให้โชคแม่ยานางมาให้โชค
โอ้โห
เพราะว่ารถคันนี้
หวยออกแต่ทะเบียนเลยนะ
เลขสวยมาก ออกเลขนี้บ่อยแล้วก็เป็นเลขมงคลที่ผมเห็นบอกเฮ้ยพ่อเลขสวยว่ะ เลขนี้มันไม่ได้มาง่ายๆพ่อไม่ได้เลือกนะเขาแรนดอมมาแล้วพ่อได้เลขนี้เลยซึ่งผมก็ชอบเลขนี้นะคิดว่ารถคันนี้ก็จะมาช่วยบุญมีทำมาหากินนี่แหละนะมาช่วยมาค้ำมาคูณ
พองวดตะกี้ เนี่ยก็ทะเบียนเก่ามันนะ72นะ
ใช่ไหม นะ เอาละเดี๋ยวคลิปนี้จะยาวกันไปเดี๋ยวงวดหน้าผมจะลองขับนะเดี๋ยวรอให้แอดน้อยมาก่อนนะต้องมีคนถ่ายกล้องให้ผม เดี๋ยวจะลองขับแล้วทดลองขี่ โชว์รีวิวเลยเดี๋ยวจะพาไปไหนเดี๋ยวดูกันอีกทีนึงขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปในคลิปนี้รีวิวรถของพ่อบุญมีนะครับ
อย่ามาลานะ
อย่ามาแล อย่ามาแล อย่ามาใกล้